โอ้ย
นี่เด็กน้อยเนี่ยมักพี่ไหมแห้งได้นี่
ครับว่าให้ตอบก็นะดึบ่ งานละงานบ่ค่อยมีงานหดงานหายเงินก็บ่ค่อยเข้ามีแต่ไล่จงไล่ใจโอ้หลายคักอาจารย์ช่วงนี้ ไหมก็นอนอยู่บ้านอย่างเดียวเหมือนเดิม
ตกลงตกลงเรามาบริจาคหรือมาขอเงินเฮาครับ
จ้า กูก็ว่าอยู่กูแห้งบ่มีกูมีอยู่ห้าบาทนี่
เงินหดเงินหายไหมไทยก็คือเก่าเด้อละ กินขี้สีนอน ครับผม ว้าย ล็อกทั้งอัลบั้มเลยไหมจะได้พอใจ
อ่าครูออมดาวไปไปไปตามศิลปินทั้งหมดมาหน่อยศิลปินที่อยู่ห้องรับรองนะ
ครับครับ
นั่นนะไปตามมาหน่อยนะ
ครับผมครับ
โอเคเพราะว่าตอนตอนนี้นะจะได้รับมอบสิ่งของพร้อมๆกันนะ
อ่ะ ระหว่างระหว่างไปตามศิลปินมา
ครับ
ไม่ใช่ขอแจกใจ แจกโอ้ย ใจจริงอยากให้ผมร้องทั้งอัลบั้มเลยใช่ไหม มันเป็นของเอสพิก ครับครับวางได้หนุ่มหนุ่มวางได้
ไม่ไม่
รับเลยน้อง
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยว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 
นครพนมบอก รับเลยรับเลย
อย่าอย่าถามบ่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมีซีนเยอะเดี๋ยวจะจ่ายแต่ค่าตัว
ครับครับ
อย่าถาม
รับเลยน้องวันที่หนึ่งอยู่ไสก่อน นครพนมเอ้า เด็กหนุ่มอยู่หันมันบ่ เด็กหนุ่มอ่ะ สองคน วันที่สองอยู่อยู่ใสอยู่ใสน้อง ประจวบคีรีขันธ์ เอออ่ะรับรับเปิดอ่ะบริจาคเอา อาจารย์
ครับผม
ผมบริจาคผู้ดีเด้อ
ครับผม
นี่
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ตัวนี้คนนี้
ไอ
บ่เอาครับผมไม่อยากได้
ต้องการเงินบริจาคหรือต้องการตัวไอ้
ผมไม่อยากได้ครับ
ฮะ
ผมมาเอาให้หมูผมไปโหลด
ลูกละเอาโลดโรงเรียนห้องสิได้จะเลื่อน
เอาหรือว่าเอา
บ่เอาครับ
โรงเรียนห้องสิได้จะเลื่อนลูกละ
เดี๋ยวเดี๋ยว มึง มึงมีงานเข้าตลอดเลย
วันที่สามก็มีนะครับ
วันที่สามบ่น้องรับรับ วันที่หนึ่งยุดนครพนม
เออเดี๋ยวจังรับกันได้เนาะ
ประจวบคีรีขันธ์
เดี๋ยวเดี๋ยวจังรับกันได้ครับอ่าอ่านกนกเดี๋ยวไปรับเด้อรับรับเออโอเค
ครับผม ครับ สามเชียงใหม่โอเค
คือรับงานดีใช่ไหม
ใจครับ
เอ้าทำไมใส่แว่นไม่ได้ล่ะทีนี้พี่
เสียที่เป็นไม้ไอดอลกู การที่จะใส่แว่นนี่ตามลักษณะไหมไทยแล้ว
มันบ่ฮ้อนวะครับบ่ลุง ฮะ
เคยถือเคยถือไหมไทยจูบปากวะครับ
เอ้าไอ้ไหมไทยก็เป็นตาญาตินะครับ
เอาแม่ เอาเลยไอ้ไหมบักนี่อะ
จูปากโอมเนี่ยครับ
ใส่ดีๆใส่ดีๆครับ
มาดพระเอกดาวไล่ลีวะว่าก็ยังสิตบจูบตบจูบวะ
เอ อ มันเป็นความเคยชินครับอาจารย์
โอ้อ๋อเขาใส่อย่าง